สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้
มันแบบกินประมาณ
พี่วุ้นกับพี่ตีนะคะ ได้แวะมาเล่นที่บ้านเรานะคะ
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงมันจะรู้สึกดีเลยนะแม่ปกติเท่าที่วุ้นเคยเป็นนะยาตัวนั้นน่ะ
หลังจากที่ไปหา ปู่กับย่านะคะน้องนนท์นะคะ
แต่เมื่อวานวุ้นกินแล้ว ลิ้นมันชา
พี่ตีกับพี่วุ้นก็ได้เอา
เราปวดหัวปวดไหล่มันไม่หายแต่ว่าลิ้นชาหมด
จิ้งหรีดนะคะนำจิ้งหรีดมาฝากนะคะ
ปวดทั้งสองหัวหมดพอมันหายจะหลับไปเองอ่ะ
แล้วก็ให้แม่ลาบให้กินนะคะ บอกว่าปู่กับย่าลาบให้กินนะคะ
นี่ตอนนี้เริ่มปวดอีกแล้วนี่ตีเริ่ม
อร่อยมากเลย ตอนนี้โบก็
โควิดแม่เข้าบ้าน
มา <laughs> ลูกนอนนะคะ หลังจาก โรคใหม่นะใช่ไหมคะ
เนี่ย
เชื้อเก่าหรือเชื้อใหม่
ไม่รู้แต่ว่าอาการมันแปลก
ถ้าเชื้อใหม่
จะเอามาปล่อยอยู่บ้านนะ
มานี้หาความสงบยากนะคะทุกคน
กว่า
ดู
จะได้คุยกันต้องพักยกก่อนนะคะ พักยกให้เสียงหายก่อนแล้วค่อยคุยต่อ
นะ <laughs> วันนั้นเมื่อวานนนท์มากินข้าว บอกได้บรรยากาศมากเลย บรรยากาศนี้หายากมาก ไม่มีทุกวัน
แงงแงงแงง
<laughs> มีทุกวัน บรรยากาศแบบเนี้ย หายากมากเลยนะพี่โบเนี่ย บรรยากาศแบบเนี้ย
กินข้าว
แล้วหนูก็เลยว่าไม่มีทุกวัน
ไอ้ข้าวฟ่างยังหลับเลย
<laughs> มีทุกวันนะคะ ก็ตอนนี้ไม่ไปดูหน้างานน้องบอกหรือว่า
ไปรอน้องมาพักเที่ยงก่อน
เรามาพักเที่ยงก่อน
เราค่อยออกไปพร้อมกัน
ก็เสียดายมากเลย เสียดายมากเลย ถ่ายคลิปแล้ว
เอาใหม่
หายเกลี้ยงตับ
เอาใหม่เอาไหม
นะคะลืมหนึ่งไมค์ค่ะ
กี่คลิป เยอะไหม
สองคลิป
แต่ว่าคลิปเด็ดมากเลยใช่ไหม
คลิปเด็ดสุดเลย ไปปุ๊บนอนรู้ใจมากเลย ขี่รถติด
ติดเลยใช่ไหม
ติดเลยแบบติดเกือบมิดล้ออ่ะ
มีอะไรแกล้งเราหรือเปล่าเยอะเลย
แล้วหนูก็เลยแบบอ้าว
จะมาลงใช่ไหม
แล้วกลับมาบ้านจะมาลง ก็ไม่มีคลิปนะคะ รูปก็ไม่มี ไม่มีอะไรสักอย่างเลยค่ะ เดี๋ยว รอสาวนุ่นดำซิ่งกับบ่าวนนท์มา รอดูหน้าตายำ แม่จะยำไหม
ไม่รู้
แม่สิลาบบ่
เจ้าลาบไม่เผ็ด
ลาบจิงหรีดนะคะ โอ้ขอกลับไปจักเฮ็ดคือกันล่ะพี่น้องเอ้ยลาบจิงหรีด
เอาใส่พริกผงใส่ข้าวคั่วแล้วก็ อันที่เรียกข้าวโพดรสดีก่อนข้าวโพดรสดีเสร็จก็ใส่ข้าวคั่วแล้วก็อันใส่อันมีใบสะเลยมีใบม่อนนะเนาะเอาใส่เดี๋ยวเขาก็บีบบักนาวขวดแล้วก็คนๆเข้ากันโอ้ยอร่อย บุญก็บ่เคยกินด้วยกันเคยกิน
บ่
บ่ บ่ตกเลยพ่อ
เดี๋ยวเราจะมาให้บ่าวนนท์ยำให้เรากินนะคะลา
อยู่ชุมพลน่ะมันตกเป็นที่แต่ว่าอยู่แกนดงเนี่ยมันบ่ตก
บจิ้งหรีดให้เรากินนะคะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ก็ขอมามอยกับพี่วุ้นเส้นแล้วก็พี่ตีก่อนนะคะ พรุ่งนี้แม่กับพ่อก็จะไปงานขึ้นบ้านใหม่นะคะ กับบ่าวนนท์สาวนนท์เนาะงานขึ้นบ้านใหม่ แซตินนะคะกับ พี่วุฒินะคะ เดี๋ยว น่าจะโบน่าจะไม่ได้ไปนะคะทุกคนเนื่องจากว่าไม่มีใครอยู่บ้านนะคะวัวควายก็เยอะเนาะอีกอย่างไม่มีเอาลูกไปนะคะ ช่วงนี้มันก็กลัวค่ะ กลัวโควิดนะ เดี๋ยวรอน้องมาก่อนค่ะทุกคน ช็อตเด็ด สั่งให้พี่ไหม เด้อโอ้พี่ไม่ได้ไปถ่ายหรอกพี่มีเวรมีกรรมเฮ้ย
โอ้ จมจน
จมจนน่ะ
มิดล้อเลยอะวันเนี้ยผมอะ
มิดล้อเลยนะ
ปึ๊ชไปข้างล้อยกปึ๊ช
ได้ทำไมไม่ถ่าย คลิป
อะไรนะแม่
ผลพลอยได้สาวนุ่นคนเดียวนะคะ
ครับ
ไปติดตามได้ที่สองช่องไม่รู้จะลงช่องไหน
ช่องนู้นนะ
ไม่ขนาดนุ่นเมื่อวานถ่ายยังเป็นลงคลิปลงช่องนุ่นช่องนนอยู่เลย คลิปรถติดอะ
ต่อไปถ้าจะลงคลิป
จริง
เล่าเรื่องราวของคลิปให้พี่ฟังแล้วก็บอกว่าจะตั้งชื่ออะไรดีนะ
อ๋อ
ยังไง
มันไม่ชวนดู
อ๋อ คลิปไหนไม่ชวนดู
เอา
ฮะ
คลิปไหน
ไม่ชื่อคลิปนะ
คลิปสนุก
อ๋อ
คลิปสนุกแต่ตั้งชื่อไม่ได้
ไอคลิปนะมันโอเคเหรอ
ปวดหัวนะถ่ายคลิป
ปวดหัวเราตั้งชื่อคลิป
ถ่ายคลิปก็เหนื่อยแล้ว
เนาะ
นี่
มาตั้ง
ไหนจะถ่ายแล้วไหนจะคัดกรองแล้วไหนจะมาตั้งชื่ออีกเนาะ
ปรมาจารย์มาสอน นี่ปรมาจารย์มาสอนแล้วนะคะ
เราถ่ายนะเราแบบ เออเราแบบจะตั้งชื่อคลิปด้วยแต่แบบมันถ่ายไม่จบคลิปอะมันก็แบบ
ไม่ตั้งชื่อไม่ออก
คิดยาก
ถ่ายคลิปว่ายากแล้ว
ตั้งชื่อคลิปยาก
ตอนตั้งชื่อคลิปยากกว่าอีก
<laughs> ใช่ไหมพี่ตี
ออก
หนูเหมือนกันหนูเป็นชั่วโมงอ่ะ
เอาบางทีนะบุญจะบอกนะ
ใช่
บางคนน่ะเขาอ่ะจะดูที่หน้าปกแล้วก็หัวข้อคลิป
หัวข้อคลิป ใช่
มันจะชวนคนดู
แต่เนื้อหาแบบ
แต่เราน่ะคิดไม่ออก
ผมดูหน้าปกมากกว่าหัวข้อ
บอก
โอ้ดูหน้าปก
ไม่
แต่ว่าถ้ากดเข้าไปแล้วมันแบบ
ไม่คือก็ไม่ดูใช่ไหม
มัน ไม่ถึงช็อตมัน
หนูเคยนะ
แล้วก็
ก็ออกมา
มาดูบ้านสับเปลืออู้ใส่หลังคฤหาสน์ตอนนั้นน่ะหนูเข้าไปดูคิดว่าบ้านหลังใหญ่แน่เลยพอกดเข้าไปปุ๊บ
อ๋อ
ก็เออมันก็เป็นบ้านปัจจุบันที่สับเปลืออยู่นั่นแหละแต่เขาใส่หน้าปกแบบอู้อลังการมากใช่นั่นหนูก็
ดู นี่เป็นเทคนิค
ใช่ โดนหลอกรอบสอง
คลิปละหมื่นวิวก็พอแล้ว
ก็เหมือนกับลุงพลกับป้าแตนเลยเนาะ เหมือนลุงพลกับป้าแตนน่ะที่ว่าเออจับ
<laughs>
คลิปละหมื่นวิวพอแล้ว
ได้แล้วนู่นนี่นั่นเข้าไปก็เดิมๆ
ของนนท์ไม่ขาดอยู่แล้ว
17,000 18,000
ของนนท์กับนนท์มีแต่หลักหมื่น
ใช่ค่ะ
ของเรามีแต่หลักร้อยหลัก
ขาย
ของเจโบมีแต่หลัก5-6
พัน
หมื่น
สาธุสมพรปากเด้
ไม่ใช่ 5-6 หมื่นอย่างเดียว
อจ้า
แสนอัพด้วยของเจโบนะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณให้แต่ส่องข่อยนี่
ที่ล่าสุดที่ไม่มีคลิปลงที่ได้3 เหรียญ
ให้ส่องควายได้หลายๆมีคลิปถึงแสนไหมพี่
ของไทย
ของหนู
ถึง ก็ตั้งแต่มันมาอยู่ตั้งก็ไปไล่ย้อนดูมันก็จะเริ่มขึ้นแสนแสนแสนมาไล่เรียงตามลำดับ
ถึงเหรอ อ๋อแล้ว
เจ้าก็ค่อยเบิ่ง
หนู
ผมเพิ่งได้200เอง
ไม่ค่ะ
ทีเดียว
พี่ได้ 80เอง
อย่างนี้นะ พัน
อู้เร็วเถอะ
ก็แกไปถ่ายมีแต่สาวสวย
ไปถ่ายทางสาวที่ไปเกณฑ์ทหารนะ
ๆสาวที่ไปเกณฑ์ทหารแบบ
เยอะจน
มีแต่เด็ดๆน่ะข้างหลังแบบสวยอ่ะ
อย่าหันมานะอะไรทำนองนี้นะเฮ้ยใครวะรีบกดเข้าไปดูเลยคนนะ
เราไม่มีเวลาวิ่งไปแบบนั้นเนาะ
หลวงพี่ล้วงใบดำใบแดงอย่างนี้แหละ
ผม จะทำกับข้าว
นนท์ถ้าถึงวันที่นนท์เขาเลือกทหารนะ
ดูสองแม่ลูกนะคะ ดู
พี่ไม่อยากจะพูดเลย
หากับข้าวให้แขกกินค่ะ
วันที่ไหน
ไม่สมมติว่าจะ
พ่อหิวข้าวแล้ว
ถึงวันที่นนท์
ดูสองแม่ลูกนะคะทำกับข้าวให้
ล้วงไหนนะ
อ๋อ
แขกนะคะ แฝดนะคะคู่แฝดเนาะ
รู้
สงสัย FC ไปลุ้น
มองข้างหลังก็
คู่แฝดนะคะ
เต็มแน่นอน
ยังไงก็โดนอ่ะจริงพี่
คู่แฝดนะคะทำกับข้าวให้พี่ตี๋กับพี่วุ้นนะคะแม่กับสาวนุ่นเนาะ
หุ่นนนได้ เดี๋ยว สมัครเลย
เอ๊ะบรรดาเราบรรดา ลุงป้าน้าอามีใครเคยเป็นทหาร
บ้านผมไปดำหมดทุกคนเลย
เอองั้นก็คงได้เหรอ
โอ้ยงั้นเราก็ดำ
เราก็แดงเชื่อพี่
หุ่นได้ส่วนสูงได้
เอาเราอยากเป็นทหารไหมเอา
นะ
เราอยากเป็นทหารหรือเปล่า
อยากทำงาน
อยากทำงาน
ผัวพี่ก็เหมือนกันไม่อยากเป็นทหารอยากทำงานเป็นไงล่ะ แดง
ทำงานในค่ายทหาร
ทอทอรอสี
มีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะพ่อก็ไปถ่ายอยู่ชุมชนบุรีเนาะ มีเดินไปอย่างแมนเลยนะสูงยาวเขาดีเขาบอกใบแดงตึง
ไงายหลังแล้วนะพี่วุ้น
ไง นอนลงกับพื้นเลยอ่ะ
เอาแต่เรามีอาชีพเราขับรถเราขับอะไรเป็น ก่อนจะเข้าไปนี่เข้าไปวันแรกเขาก็จะให้กรอกประวัติก่อนเรามาเราทำอะไรมาก่อนขับแมคโครเป็นขับหกล้อเป็นเขาก็จะแยกไว้ต่างหาก
สบายเลยได้ไปฝึกขับ
พอฝึกจบปุ๊บเขาหมวดนี้เขาก็แยกไว้
พี่ตีเคยเป็นใช่ไหม
เคยเป็น
อ๋อพี่ตีเคยเป็นค่ะเรามาฟัง
ผมก็เคยถูกส่งไปที่เหมือง
ฝึกกี่เดือนพี่3 เดือน
ใช่3 เดือน
3 เดือนแล้วเราก็ไป
2 เดือนกว่าๆนี่แหละ
แล้วก็
ก็มาอยู่กรมก่อนแล้วค่อยเลือกว่าเราจะอยู่แบบไหนอยู่ในค่ายหรือว่าจะอยู่แบบกับ
ให้ไปขับหกล้อเลย
อยู่บ้านนาย
พอฝึกจบปุ๊บ ก็กลับบ้าน
เออกับบ้านก่อน
แล้วให้กลับบ้านก่อนพอกลับไปรอบนี้เนี่ย
เขาให้เราเลือก
กลับไปเขาก็จะจัดหมวด
ใช่
อย่างนน
ของพี่อะไรของพี่
ของพี่เขาก็ให้รอส่งตัวไปที่เหมืองไปขับแมคโคร 3 คน
โอ้ ของแมคโคร
อ๋อ
คนที่ขับ
อืม
ถ้าเหมือนเขาดูประวัติเราเหรอ
แมคโครเป็น
ครับเขาให้ฝึกไหนพี่
ก็นี่เป็นประวัติ
ฮะ
เขาให้ฝึกอะไร
ไปที่เหมืองแร่ของกองทัพ
มีด้วยนะ
มี
พี่ติดทหารทหารอะไร
ของผมเป็นทหาร หน่วยรบพิเศษที่ลพบุรี
อ๋อติดทหารบก
ใช่แต่เป็นอยู่กองบริการ
อ๋อ จ้ะ โอ้เป็นทหารตัวนี่
เขาจะคัดไปอย่างนนท์เนี่ยก็ไม่แน่อาจจะได้ไปขับรถถังก็ได้
ดูหน้าตาไม่เหมือนไม่ได้ไม่เหมือนไม่เคยติดทหาร
นี่แหละ
ใช่ไหมเจโบ
ถ้าเจ้าไปเห็นลูกทหารแล้วเจ้าจะตกใจหัวจะมาเจ็บท้อง
อย่างนนท์เนี่ยอาจ
ของหัวห้อยก็คือกัน
แดงมือเนาะ ดำก็ดำเนาะ
นนท์เนี่ยไม่แน่อาจจะได้ไปขับรถถังอยู่ในนั้นก็ได้
ยังกีฬา
ปุ่นละ
เอ อ อาจจะเห็นบทบาทขับม้าขาวอยู่ดีๆวันดีคืนดี
ปุ่นแล้วปุ่นแล้ว โม่อีกแล้ว
ขับรถถังเนาะ
ม่วนสื่อ
อืม
อุ้ยใจเต้นตุบๆเลยเด้อเป็นรุ่นเขาเด้แต่พอได้ไม่พี่น้องแต่เขาได้ไปยืนรุ่นเขาใจสิขาด มันเสียวเนาะแล้วเมื่อวานอ่ะ เขาบอกแค่ใบแดงอู้ยผู้สาวนางไห้จนตาบวมเบิดเนาะ
ค่ะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์ กด subscribe ช่องสาวโบสายลุยได้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ผัวได้ใบแดงนี้เมี
หัวอะไรใบแดงเนาะ
สวัสดีค่ะ
ยน้ำตาท่วมหัวประตู
แล้วมีอีก